A A A one two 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 A A
สุดยอดพี่
A one one two two
เดี๋ยวพี่ลองเปิดตู้หน้าให้ผมฟังหน่อยนะ
A one one two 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 ก็มันคิดถึงเธออยากบอกกับเธอเอาไว้อยากรู้เธอเป็นยังไงสบายดีหรือเปล่า ก็มันคิดถึงเธอ บอกผ่านคืนที่เงียบเหงาฝากท้องฟ้าและดวงดาวโอบกอดเธอแทนฉันที
นะ อ่ะ
Two
ไอ้ตอนอยู่ชีพายอย่าลั่นอย่าลั่น เดี๋ยวลั่นเดี๋ยว
two A one two A A one two
ครับผม เอา หูฟังเลยครับ
A R R two one two A one two
เอาหูฟังเลยครับหู ฟัง แยกครับหูฟัง
R R two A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  one two
สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับฝากระบบติงให้ผมได้นะครับทุกคนครับผม
T A A A
ก็ตามเลขนี้ได้เลยนะ
A one two two
ใครอยากเป็นกำลัง ใจให้นะครับก็คือ
two A A A one two
เรา มาก่อนเนาะเดี๋ยวเหมือนทำหน้าอย่างเงี้ยคือ
Check one two
และหลายๆคนก็ไม่มีใครกล้าทำนอกจากเราอะไรเงี้ย
อ้าวไม่สามตัวที่สาม
อ่ะแพ้ถือหน่อยถือจุบมือ
วันที่เราห่างไกล หัวใจยังห่วงไม่เคยเจอห่าง
ยืมยืมเอียมาได้ปะแต่ว่ามี
คืนที่เราห่างไกลหัวใจอ้างว้างฉันมีเพียงเธอ ก็มันคิดถึงเธออยากบอก
Check one two two one two check one two
เขาทำไวดีนะ
check one
พี่เขาไว
ไม่มันเร็วไง
เร็ว
คนมันมันบล็อกไว้แล้ว
ใช่
แล้วอย่างไม่ก็อยู่นี่มันถึงง่าย
ดีใจครับ แล้วบอกเราทิ้งเป็นกำลังใจ
นี่เสียบ mono ออกสองหูไหม
ครับ
เสียบรูเดียวออก
อ่าเสียบรูเดียว
one two two
เสียบรูเดียวออกสองรู
one
รูไหน
รูนี้ครับ
นี่ใช่ไหม
ให้ผมจำได้นะรู
ได้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
A A two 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 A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  one two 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 A A
น่ารักเชียวสุดๆนะครับครับพี่น้ำคืนนี้เจอกันนะทุกคนเจอกันนะครับเราอยู่ที่ Warp bar นะครับ Warp bar นะครับผมที่วันนี้ก็คือ Warp bar มาเที่ยวกันนะครับมาหากันมาให้กำลังใจกันนะวันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนเลยแนทไม่เรียกร้องอะไรไม่ไม่ตั้งไม่ตั้งความว่าต้องมีใบแดงต้องอะไร
Check one two
อยากติงก็เชิญได้เลยนะครับแต่ถ้าใครไม่สนไม่เป็นไรนะจ๊ะ
อีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งตัวนึงอยู่ไหน
ตัวที่สี่
ตัวที่สี่ของเต้นเหรอไม่เหรอพี่
ใช่ใช่ครับ
อ๋อยังไม่มาพี่
อ๋อนี่ได้สามตัวเพิ่งได้สามตัว
สามตัวเพิ่งมาสามตัวอีกเดี๋ยวมาอีก
อีกสาม
มาอีกสาม
สามใช่
สามตัวแพ้เดี๋ยวลองร้องเลยลูก
ไออาร์ตจะใส่เกียร์นะ
ลองใส่
อาร์ต
เช็คเช็ค
ออยออยเอาเกียร์ไหน
นครชัยศรี บ้านเมืองที่เคยหลับไห โปรดลองดูความหลังครั้งก่อนอย่าลืมนะครชัยศรี
ฉันจึงเป่าคาถา ใครต่อใครที่มองเข้ามา มีแต่คนอิจฉาที่ฉันได้ครองหัวใจของเธอไว้ แต่ฉันยังคงไม่มั่นใจ รู้แค่เพียงว่าเธอสำคัญ เป็นสิ่งเดียวที่ฉันไม่มีวันยอมให้ใคร มาแย่งไป ขอให้ฉันได้เก็บไว้ คนเดียว ลองเอียงไหมครับหรือว่าไงดี
อันนี้ห้าหกนะ ห้าห้าหก
เจ็ดเจ็ด one one two two
E อะไร E O E O
เจ็ด one one two เจ็ดเจ็ด one one two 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 two
ฮะ
อ่ะเดี๋ยวลองให้โอเค
สวัสดีครับทุกคนครับขอบคุณครับ ฟังได้นะครับแล้วบอกทีมเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับทุกคนครับผม ทำได้ทุกอย่างแล้วทุกคนก็คือเรารู้ว่าอะไรมันต้องเป็นยังไงใช่ป่ะนี่คือนุนุ่นยังไม่มาเนี่ยแนทก็นุนุ่นยังไม่มาเนี่ยแนทก็จะแนทก็จะล็อกล็อกช่องช่องไมค์ไว้ให้เขาก่อนเพราะว่าพอมาถึงปุ๊บน้องจะได้ไม่ต้องมานั่งหาว่าเฮ้ยแล้วผมทำยังไงถ้าเกิดแบบว่าไม่มีคนกดล็อกไว้ให้อะไรเงี้ยคือเราก็ต้องเตรียม standby ไว้ให้น้องๆก่อนเลยเพื่อเพื่อความว่องไวเพื่อความรวดเร็ว
ก็เน้นๆฟังใน ear ได้พี่เพราะว่าดนตรีมันจะออกพวกนี้หมดไม่ออกข้างนอก เน้นๆฟังใน ear
แต่ว่าแต่ว่าเอ่ออยากจะให้พี่เอ่อเดี๋ยวผมขอลองเลยเพราะว่าศิลปินผมมันมีประมาณยี่สิบกว่าคนใช่ป่ะอีกอีกประมาณสิบกว่าคนอ่ะยังไม่มีเอียร์กันเลยอ่าเขาเขาจะ
อ๋อโอเคโอเค
อ่าแต่คือไม่ต้องห่วงเพราะพวกผมอ่ะเวลาเล่นลิเกอ่ะเราไม่ได้ใส่เอียร์อยู่แล้วพวกผมก็คือผ่านแต่ได้ได้ได้ทั้งสองอย่างเลยได้ได้สองอย่างเลยเพราะผมจะไม่ไม่รำคาญตรงที่มอนิเตอร์ดัง
ชื่อชื่อเช็คชื่อ
ยิ่งยิ่งยิ่งดังยิ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบ
รอบเมื่อกี้อะไร
หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดวันจีจี จีจีจี เจ็ดวันวันจีตามสวัสดีครับสวัสดีครับ เจ็ดวันวันจีจี จี จี จีจี จี จีจีขอ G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 
ตัวอะไรกัน ตัวดื้อๆอย่างเงี้ย
G G G G
เบาไป ไม่ออก
สวัสดีครับ
เอาลองเอียร์พี่คนนี้ก่อนก็ได้
ออยน้องออย
อันนี้อันนี้พี่ออยใช่ไหม
ใช่ครับ
เช็คเช็คเช็ค one two two one เช็ค one two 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 ปกติ เช็ค
ไม่เบาไปใช่ไหม
เข้า
เพิ่มอีกหน่อยได้ไหมเดี๋ยวเบาตัวนี้
ได้ได้
ไม่เข้าตัวเลย
เช็คเช็ค one two one two
เพราะว่าเดี๋ยวพอ
เช็คโอเคครับเช็ค one two two one
พี่เขาก็มาพอดีไง
สวัสดีครับเช็ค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  one one two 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 อ่ะขึ้นมาครับเช็ค one เช็ค two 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 two
ว่าไงคะ
จี จี จี
เรียกแนททำไมเหรอคะ
เช็ค one
เรียกแนทกันทำไมคะ แม่ติงให้แล้วขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณแทนเน็ตนะคะ
จี จี
ไลฟ์สดกลุ่มปิดจ้าเป็นกลุ่มกลุ่มปิดวัด Warp bar จ้าไปที่เพจ Warp bar ได้เลยนะจ๊ะ
จี
ว่าไงคะคุณน้ำพ่อหมีสู้เข่าขอบคุณค่ะขอบคุณแทนพ่อนะคะ
เช็ค one เช็ค
สวัสดีค่ะ
จี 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 จี
ช่องพ่อโดนรายงานใครใครเด้งออกแล้วเขาอืมใครเด้งออกแล้วเข้ามาใหม่นะ ใครเด้งออกให้เข้ามาใหม่นะลูกๆทั้งหลาย
เอฟเฟกต์นี้ไม่ได้เซ็นเลย
ตั๋วซื้อได้ที่ไหนเอ่อเพจ Warp bar ค่ะ หรือว่าก็มาที่หน้าร้านได้เลย Warp bar
จี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ เช็ค one เช็คจี
สวัสดีค่ะว่าไงคะ
เดี๋ยวหนึ่งสองเช็ค one เช็คจีจีจีโอเคครับ ก็มันคิดถึงเธออยากบอกกับเธอเอาไว้อยากรู้เธอเป็นยังไง
เจ๊สวยนะ
สบายอยู่หรือเปล่า
หน้าใสไหม
ก็มันคิดถึงเธอ บอกผ่านคืนที่เงียบเหงาฝากท้องฟ้าและดวงดาวโอบกอดเธอแทน ฉันที
มันดันตัวนี้เข้ามานี่เช็ค one two
แม่บอกว่าแม่ติ๊งให้แล้ว เมื่อกี้แม่บุญธรรม
แม่บุญธรรม
เช็ค one เสียงยังไม่มานี่
อ๋อนี่ตัวของพี่
ใช่
เครื่องเครื่อง
ตัวนี้พี่อะไรในตัวนี้ของ
ออย
อันนี้ออยนี่ออย
เช็ค เช็ค
ออยคือห้าหก
เช็ค เช็คมันยังไม่เข้ามาอีกอ่ะ
อันนี้ออยห้าหก
เช็ค
พี่
เช็ค
ถ้ามันยังไม่เข้าพี่ต้องปรับ แต่ไอ้ยี่เยอะหน่อยบางทีมันมันวนรวม
ยากนะพี่
เช็ค one มาแล้ว
มาแล้วใช่ไหม
ใช่
นี่คนนี้ก็มาแล้ว
เช็ค one two โอเคครับเช็ค one two
ไม่พิมพ์ชื่อที่ไมค์
เช็ค one two
แต่ถ้าแต่ทำให้
อ่ะดูดูลองลองลอง
จี
ครับ
ขอแค่ตัวได้
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับผม
สี่ one two ทดสอบทดสอบ
มากลูกขอบคุณครับวันนี้รับรองมันแน่แม่จ๋า
จริงจ้ะแม่จ๋า
จริงจ้ะแม่จ๋าวันนี้มันแน่
ใครใครใครที่โดนที่ที่โดนเด้งออกนะเข้ามาใหม่นะ
ได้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 
นะจ๊ะ
เลอเลอชูชู
ได้ได้ แอบหนึ่งนะ
ขอบคุณครับแม่แวววิภาขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไอเราก็ทำแต่วง
ขอชื่อเพจ Warp bar
Warp bar
Warp bar มหาชัย
โอเค
ในชีวิตเคยมีคน
Warp bar มหาชัยครับ
โคตรเจ๋ว
แต่ว่าเขา
คนละอย่างเลย
เขาถึงแยกร้องกันได้
คนละโลกเลย
เขาถึงแยกร้องกันได้
คนละโลกเลย
โคตรดีเลยอ่ะโคตรดีเลยอ่ะ
คนละโลกเลย
ไม่ว่ารักฉันมีกับใครแต่สุดท้ายก็ลง
อยู่ใกล้จะไปหน้างานไม่ได้หยุดงานเลยครับหยุดงานแล้วมาเลยกลุ่มปิดครับ
พี่แอร์คาราบาว
กลับมาไอ้ตลกอีกครั้ง
ครับ
ฉันเหมือนคนโชคร้ายที่โดนสาปไว้ ให้พบแต่ผิดหวัง
ดาวบ้านดอน
เขาเป็น
ชื่อชื่อชื่อ
จิกจิกวัน จิกจื้อจื้อ
อ๋อพอเป็นพ่ออย่างเงี้ย
หนึ่งสองจิกวันจื้อ
ชื่อชื่อ
ฝากติงให้แนทด้วยนะติงให้แนทด้วยนะ ตุ้งตุ้งตุ้ง
จิกวันจิกจื้อจื้อ
มารางวัล
จิกวัน
มารางวัล
ชื่อชื่อ
พี่เอ๋พี่เอ๋
ไหนขอดูหน่อยครับมาเอารางวัลไหน
พี่เอ๋พี่เอ๋
ขอเป็นเธอได้ไหม ช่วยโปรดคำสาปรัก
ใช่
คำนั้น
เพราะว่าเขาผมมาต้องเป็นต้องสาว
ช่วยฉันจะรักเสียทีอยากเป็นเจ้าของ อยากมีคนจับจอง
เอาเลยนะพี่เพราะว่าผมผมก็
ติงได้นะทุกคนติงได้นะ
就是让你这么弄看你风的风的送路上，
พี่หนุ่มฝากจำ
สองสองมาพิชมุนโนปีอุ่นสมุลุยสา
เฮ้ย ร้องได้ด้วย
ฮะฮะอ่าเย่วันทู
คนละโลกเลยอ่ะ
อ่าอ่า
โอเคแล้วพี่ ลั่นแล้วลั่นแล้ว ไหนพี่เอ๋ที่บอกว่ามาเอารางวัลไหนครับ
คนละโลกเลยพี่ชายอยู่ในหูฟังกับคนละโลกเลย
รอรางวัลจากพี่เอ๋อยู่ใช่ครับ
วิธีกว้างไหมครับไม่กว้างอะไรครับ
ไม่เท่าไหร่ครับ
สนุกดี
แต่อบอุ่นมากครับ
จะดีมาก
ปรับปรับเปลี่ยนปรับไวด้วย
รับฟังอย่างนี้ทำงานได้
ไหนอ่ะ
เออ
ได้ไงหัวเราะแล้ว
ไหนอะ
อะไร
พี่เอ๋บอกว่ามาเอารางวัลไหน
ไหนอะไหน ไม่เห็นเลยอะ
เยียจบแล้วพี่ต้องทำยังไง
โตหก
พี่ลองลองเลยครับลองเลย
โตหกโตหก
ไม่มุ้ยอยู่เมื่อกี้มันตั้งค่าผิด
ทุกคนหนูชื่อแพลวนะ
ต้นต้น
หัวหนูเม่งปะ
ลองลองให้ใครดี ลองให้ลองตูน ยังไงนะพี่
ลองคือ
เอาคิวออกเลยคิวในตัวมัน นี่ไม่ใช้คิวนะ
ใช่ใช่อยู่บางอันบางอันพูดโลย
เอาเครื่องออกเลย เอาหัวออกเอาเครื่องมาเสียบ
พอๆกับนาวาอ่ะประมาณนั้นประมาณ feel นาวา
ใช่
เช็คเช็คเช็ค
นะ feel นาวา
เช็ค เช็ค one two three โอเคครับโอเคแล้วครับตามนั้นพี่ อ๋อเยจีจี จี จี
เฮ้ยเราใส่ใหม่เลยเหรอ
อยากคอยรักฉันบางสายตา ที่เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน นั้น
เตะเตะคนออกไปเยอะเหมือนกันนะ
ฮะ
เมื่อกี้เป็นพันเลย
ใช่ใช่ใช่มันจะชอบเตะออก แต่คือมันมีวิธีมันมีวิธีคือถ้าเราจะให้มันนี่มันหายไปอ่ะคือคนที่เขาโดนเตะออกเสร็จปุ๊บเขาเข้ามาหน้าโปรไฟล์เรา แล้วกดเข้าดูไลฟ์เรา
อย่ามาฝนเทลงมา